วันกีฬาสีแข่ง Beyblade โอ้โห ทุกคนวันนี้โรงเรียนเรานั้นมีจัดกีฬาสีด้วย และแถมยังมีกีฬา
ใช่แน่นอน
Beyblade อีก โอ้ไม่น่าเชื่อนะพอเห็นได้ข่าวว่า Beyblade เนี่ยเป็น gear sport แล้วนะทุกคน ฟิล์มกับโฟกัสเนี่ยอยู่ห้องเดียวกันนะ แต่เหมือนจะอยู่คนละสีอะฟิล์มอยู่สีฟ้าก็อยู่สีอะไรอะ
สีแดงไงสีแดง
โอ้ยแล้วก็ได้ต้องแข่ง Beyblade ไหมเนี่ย
ลงสิ
โอ้ยลงอ่ะฟิล์มก็ลง
เออแล้วก็ลงเหมือนกันแหละ
แต่กฎวันนี้จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยให้เราเอา Beyblade จัด deck ได้เนี่ยสี่ตัวทุกคน แล้วก็เอาสีตามสีที่เราอยู่นะครับทุกคน
ได้เลย โอเค
ผมอยู่สีฟ้าวันนี้สีน้ำเงิน
สีแดง
นี่มาดูดีกว่าว่าผมมีอะไรบ้างนี่มาเข้าใจมา นี่เลย ดันเบฟเฮลแฮมเมอร์เบอร์ซิอุดดาแล้วก็ดันบัตเตอร์
อ่า
ไปโฟกัสจะให้ผิดหวัง
คาโฟกัสบีฟินิชวิง ดันบัตเตอร์
ดันเบฟดันเบฟ
ดันเบส
แล้วเสา
ไดโนเสาร์
แล้วก็ สัปดาห์
แล้วก็สัตว์ประหลาด
มีลืมชื่อเหมือนกันด้วยจี
ใช่อันนี้ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าดูซิว่าวันนี้สีไหนจะชนะ
มาเริ่มเลย เอาตัวไหนก่อน
โฟกัสเอาฟินิชวิงก่อน
นี่เอาดันพัตเตอร์ก่อนเลย สายโจมตีทั้งคู่นะไปครับโชว์ Beyblade หรือก็โชว์บิดนะ สวย สนามวันนี้บอกเลยว่าเป็นสนามใหม่นะครับทุกคน Stadium Infinity นะ พร้อม Ready set three two one go shoot ครับ ออกสูงไปแล้วเหมือนจะ ขึ้นมาหรือเปล่า ขึ้นมาไหม
โอ้ไม่น่าไม่น่าขึ้นแล้วแหละ
เหมือนจะไม่ขึ้นมานะครับทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็ขอชนะไปก่อนแล้วกันครับเป็นสองต่อศูนย์นะทุกคน
เอ้ย โหไม่ได้ยอมไม่ได้มามาเปลี่ยนกฎ
เฮ้ยขอเสียงสีฟ้าหน่อยทุกคนคอมเมนต์มา
โอ้
ครับ
ดันเบฟแล้วทุกคน
โคจูดาครับสายป้องกันนี่ แล้วก็สายโจมตีเหรอ มาพร้อม ready set ครับ three two one go shoot ลงไปทั้งคู่ชนกลางอากาศนิดหน่อยแต่อร่อยอยู่ จังหวะชนครับ โอ้ย โอ้ย
ว้าย
ไงดีเหมือนมีเสียงนิดหน่อยโอ้โห
ว้า
สามต่อศูนย์แล้วนะครับทุกคน
โอ้อะไรเนี่ย
ตาที่สามครับทุกคนนี่ผมจัดเลยผมจะใช้ดันเบรฟนะครับที่โฟกัสเพิ่งใช้ไปเมื่อสักครู่นี้
โฟกัสใช้เป็นไดโนเสาร์นะทุกคนมา
ไดโนเสาร์ ได้ ลืมชื่อเหมือนกัน พร้อมครับ Reset three two one go shoot ลงชุดแล้วใกล้กัน โอ้ย ออก over เป็นสามต่อสามตอนนี้อุ้ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยมาโอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้ย
นี่เป็นไงเป็นไงมาตึงมาตึง
มาตัวต่อไปของผมแล้วตัวอะไร
นี่
ผมเป็นเฮลแฮมเมอร์นะทุกคน
เฮ้ยแฮมเมอร์
เออเฮลแฮมเมอร์
มา
เนี่ยตัวที่โฟกัสรักอ่ะมันจะมาชนะโฟกัสวันนี้
มา three two one go
two one go shoot แอบก่อนแอบก่อน เรียบร้อย
นี่เราแพ้แล้วเหรอเนี่ย
สามแต้มนะตกหลุม over เสียสองแต้มนะครับฟิล์มกลายเป็นห้าแต้มนะครับทุกคนสีน้ำเงินชนะไปก่อนนะครับหนึ่งศูนย์
อ่ะได้ต่อมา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 
ใครเชียร์สีฟ้าขอเสียงสีฟ้าหน่อย
โอ้ มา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 
ไปครับมา พร้อมไหมเดี๋ยวผมจะตัดตำแหน่งแป๊บนึงนะตัดตำแหน่งเบเบด
ขอไปเลย เราใช้ฟินิชฟิล์มเหมือนเดิมมาทุกคนตาแรก
มา นะครับตอนนี้ผมใช้ฮิลแฮมเมอร์ก่อนนะครับทุกคน
มา
มาครับ เอ้ยเกมที่สองนะทุกคนเกมแรกผมชนะไปก่อนนะมาพร้อม three two one go shoot ไปแล้วครับไปหลบๆมา ลง ยังไง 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 โอ้ย เฮ้ยผมเป็นเบิร์ด อ่ะสองศูนย์
นี่ เป็นไงเป็นไง
เรียบร้อยครับ ผมเบิร์ดไปก่อนนะสองศูนย์กันนำไปสองอย่าลืมนะเราเก็บเราเก็บกันห้าแต้มนะอะไรอะไรอ่ะโอ้ยช่วงนี้เป็นฮันวันฮาโลวีนตรงกับวันฮาโลวีนแล้วก็วันกีฬาสีนะมา
เฮ้ย มามามานี่
เปิดซูดัก
ตัวนี้
ไปพร้อม
ไดโนไดโนเสาร์ทุกคนเพราะตัวนี้โหดมา
ใช่เหรอมา two one go shoot ไปครับ
three two one go
ไม่นานกันมากนะดูสมดุลได้อยู่ แล้วจังหวะนี้ครับ อุ้ยมีจุดประทะกันนิดนึงนะครับผมแล้วรู้สึกว่าจะมาวัดกันที่ spin รอบสุดท้ายครับ
ไม่
และแน่นอนครับว่าผมแน่นอนครับผมมวยตัวเอง
โอ้
เรียบร้อยครับหนึ่งต่อสองกัดสองผมหนึ่งนะ มา
เอาตัวนี้แล้วกัน
นี่ ดันปัตเตอร์
ตัวนี้มา
พร้อมกัด reset three two one go shoot เฮ้ย โอ้
เฮ้ยนี่เราแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
และแน่นอนครับเมื่อกี้ผมมีอยู่กี่แต้มนะ หนึ่งแต้มกัดสองไง
อืม
กัดสองฟิล์มหนึ่งกลายเป็นสี่แต้มนะเพราะตกหลุมเนี้ยสาม
โอ้อะไรวะ
นำไปก่อนนะครับเป็นสี่ต่อสามนะพลิกกลับมาครับมา เฮ้ย
อ๋อออกผิดทางโทษโทษโทษ
ผิดทางผิดทาง มาโฟกัสกันจะชนะฟิล์มได้ไหมเนี่ย
ดันเบฟดันเบฟ
เฮ้ยดันเบฟกับดันเบฟทุกคน
มา
มา ดันเบฟตัวไหนจะชนะนะครับทุกคน
three two
พร้อม
one
one
go
go shoot นะครับ โอ้ย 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 เบิร์ดเลยมีแค่กี่แต้มนะ
สี่แล้วเมื่อกี้ตอนแรกได้สอง
อ่า
ตอนนี้ก็ได้อีกสองเป็นสี่เข้ากันแล้ว
เป็นสี่สี่เท่ากัน
ตัดสินตาสุดท้าย
โอ้ยเบิร์ดได้ไงเนี่ยมาครับ
โอ้ชนะเฮ้ยบอก
ตาสุดท้ายนี้ใครจะเอาตัวอะไรมาวัดเดี๋ยวเรา
โอ้ยเลย
พักกันสักครู่ครับพักโฆษณาตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
พักอะไร มาทุกคนโฟกัสจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน
โอเคมา ผมจะใช้เป็นตัวนี้กัน นี่ครับ
ไปจบด้วยไดโนเสาร์สวยๆไง
ฟิล์มจะใช้ตัวป้องกันไงปกติมาอะไรก็จะไม่กระเด็นล็อก
อ่ะมาอ่ะ three two one go
One go shoot ไปแล้วครับ รับป้องกันครับผมอ้าว
โอ้อะไรอะเข้าไปเองเลยเหรอ
สีน้ำเงินชนะไปก่อนแล้วนะแต่ว่า เรามาเล่นกันอีกสักเกมแล้วกันนะเพื่อแบบ
อ่าได้
อยากรู้ว่าโฟกัสตีใครแตกหรือเปล่ามา ดันบัตเตอร์
ก็ใช้ดัน
เบฟ
เบฟ
มาพร้อมครับ Ready set three two one go shoot ไปแล้ว เอียงอยู่เนี่ยแล้วจังหวะนี้ โอ้ยไปไกลโอ้ยปะทะกันตรงกลางเลยเมื่อกี้
เอ้ยไม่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 
โหดมาก โอ้ย เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์มาต่อเอลแฮมเมอร์
มาแล้วมาแล้ว มามามา ตีวิ่ง
อุ้ยจะไหวไหมเนี่ยผมเนี่ ย
three two one go
one go shoot ไปครับ ดูเชิงก่อนดูเชิง โอ้ยดูเชิงแล้วเนี่ยโอ้ย ตกหลุมเลย และเหมือนจะไม่มีทางกลับมานะครับทุกคน
เราได้สามแล้วทุกคนอุ้ยเราเก่งไหมอุ้ยเจ็บ
อุ้ย ขึ้นเร็วจัดรอบนี้
มา
มา
ไปใช้ตัวนี้
ดันเบรกมา มาโฟกัส
สี่
two one go shoot เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สาม
แล้วก็กลับมาเป็นสามเท่าแล้วนะครับทุกคนครับโอ้ นี่เลย
โอ้อะไรเนี่ย มา
มาครับ
วันนี้
ตัวนี้ครับเพอร์ซูดาร์ก ไป
มา three
ตัวไหนตัวไหนที่มันออกนอกหลุมเองเนี่ย
two three two one go
two one go shoot นะครับ อุ้ย เอียงดีนะอันเนี้ย แต่ว่าตบลงมา ตอนนี้พากันไป โอ้ย จั
ชนะแล้วทุกคนเราชนะแล้
กัดได้ไปห้าแต้มแล้วนะครับทุกคน
ว
เฮ้ยเมื่อกี้ลุ้นจัดเลยเข้ามาตีสวยจัดโอ้โห
เนี่ยเป็นไง
โอเคครับแต่ว่าพอสรุปผลแล้วครับตอนนี้กัดก็กลายเป็นแบบว่าสีน้ำเงินดำมาก่อนสองเกมนะโฟกัสก็ตามมาหนึ่งเกมนะครับทุกคน
ใช่ ก็ถือว่าสีน้ำเงินชนะนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มานะโอเคครับทุกคนเอาเป็นว่านะ คราวหน้าเนี่ยอยากให้เรานะครับจัดกีฬาสีสี Beyblade สีไหนกับสีไหนเจอกันคอมเมนต์มาบอกแล้วผมต้องได้รับถ้วยรางวัลก่อนนะครับทุกคน ถ้วยรางวัลในวันนี้นี่คือกอง ไปครับ เย
เย้้
เย้ เชียร์ผมไม่ผิดหวังครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเอาไป
บายบา
มีถ้วยก็ไม่บอกเอาใหม่เอาใหม่
ย
นี่ครับ
บายบา
แชมป์วันนี้สีน้ำเงินครับขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะเย้
ย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน